เมนูชวนชิม
เอาละครับ ช่วงนี้กับช่วงนี้เลยกับผมมิสเตอร์โก้หนุ่มน้อยร่างบางที่ปรารถนาแล้วก็ชอบมากๆสำหรับช่วงนี้กับเมนูจานเด็ดนะครับ เราจะได้มาชิมใช่ไหมครับพี่จิ๋วครับในสิ่งที่เราได้ไปเจอมรสุมกลิ่นกัน
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
<laughs> กลิ่นนี้หมายถึงกลิ่นที่หอมและกลิ่นที่
ค่ะ ชวนทาน
ชวนรับ ชวนทานนะครับผมกับเมนูนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลิ้มลองเลยแล้วกันสำหรับเมนูนี้นะครับ
ค่ะ
เนื้อกวางครั้งแรกเลยนะครับ ที่มิสเตอร์โก้จะได้กินเนื้อกวางนะครับสดๆเลยนะครับ
กวาง <chuckles>
ผมเห็นเขาอยู่ข้างหลังก็ไม่ใช่แล้ว
ค่ะ
อัน <laughs> นี้ซื้อมานะครับเขาบอกว่าโดยธรรมชาติแล้วเนื้อกวางเนี่ย มันจะนุ่ม
ค่ะ
มันจะนุ่มนะครับ ทีนี้ อืมแซ่บจริงๆนะครับ แซ่บด้วยก็บอกว่าอย่างที่เราคุยกันอยู่ด้านในมันจะมีทั้งเครื่องแกงแล้วก็เครื่องเคียงต่างๆกระชายต่างๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ขอ confirm ในเรื่องของ ใครที่ยังกลัวว่าเครื่องตรงนี้จะไม่เข้าเนื้อเข้าอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
สัมผัสได้ว่าเข้าเนื้อจริงๆ
ค่ะ
แล้วก็ อร่อยถูกปาก แล้วก็ใครที่ชอบรสจี๊ดจ๊าดนะครับจัดจ้าน
ค่ะ
นี่เลยโดนแน่ๆเลยนะครับผมเอาละนะครับมาอีกสำหรับอีกหนึ่งเมนูคือเป็นเมนูนี้คืออะไรครับผม
ค่ะ คือ เอ่อ เห็ดฟางผัดหมูกรอบค่ะ
เห็ดฟางผัดหมูกรอบจุดเด่นของที่นี่เป็นยังไงบ้างครับผม
จุดเด่นที่นี่หมูกรอบอร่อยค่ะ
ตัวนี้ครับ ครับ หมูกรอบจะอร่อยนะครับผม
<chuckles> ค่ะ
ทำเองป่ะครับเนี่ยหมูกรอบ
ทำเองค่ะ
หมูกรอบนะครับ
ค่ะ
บอกว่าอร่อยเดี๋ยว
ค่ะ
ลองหมูกรอบดูก่อนแล้วกันนะครับ ก็
ไงบ้างคะ
ผมว่ามันเข้มข้นดีครับก็โอเคก็คือแบบมันมัน บางที่อาจจะดูจืดๆเกินไปสักนิดนึงแต่นี้แบบมันด้วยด้วยหมูด้วยด้วยน้ำที่ออกมาแบบรสชาติอร่อยนะครับต้องลองเห็ดนะครับไม่งั้นมันมันมันไม่เต็มส่วนนะครับ
ค่ะ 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 <chuckles>
เห็ดนี้ก็บอกว่า ให้ผมไปชิมมาถ้ามันจะให้เข้าที่จริงๆมันต้องเขาเรียกอะไรมันต้องเข้าเนื้อมันต้องกลิ่นข้างในต้องมี
ค่ะ
อร่อยครับก็ยัง
ค่ะ
คงคอนเซปต์ว่าเข้มข้นเข้มข้นในที่นี้ก็หมายถึงเครื่องเคราต่างๆนะครับผม
ค่ะ
เอาละมานะครับทีนี้เมนูนี้เขาบอกเห็นบอกว่ามันต้องเสิร์ฟคู่ใช่ไหมครับผมเสิร์ฟคู่นั่นก็คือในเรื่องของ
ค่ะ
อ่าอันนี้อะไรครับผมเป็น
ต้มยำรวมมิตรค่ะ
ต้มยำรวมมิตรนะครับผม
ค่ะ
ก็รวมมิตรจะเป็นรวมมิตรทะเล
ทะเลค่ะ
ทะเล
ทะเลล้วนค่ะ
ทะเลล้วนเลยนะครับต้องเสิร์ฟคู่กันก็คือจะเป็นในเรื่องของไข่เจียว
ค่ะ ไข่เจียวหมูสับค่ะ
ไข่เจียวหมูสับนะครับผมไข่เจียวนี่หอมมากนะครับที่ทำนะครับผมงั้นขออนุญาตอ่าลองดูที่เป็นอ่าต้มยำก่อนแล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ มีเนื้อปลากะพงค่ะ แล้วก็กุ้ง แล้วก็ปลาหมึกค่ะ
ครับผม ปลาหมึกนะครับผม ดูนะครับ ก็จะออกเปรี้ยวนิดนึง แต่ก็
ค่ะ
ไม่ถึงกับเปรี้ยวมากนะครับ
ค่ะ
ก็เหมาะสำหรับนะครับ ทานกับข้าวข้าวสวยนะครับผมข้าวสวยแล้วก็ต้องมีอันนี้ด้วย
ค่ะข้าวสวยค่ะ ค่ะ
ไข่เจียวด้วยครับ ไข่เจียว อันนี้ตอนเสิร์ฟแรกๆนี่ผมหอมมากเลยนะครับ
ค่ะ <chuckles>
ก็ไข่เจียวก็คงคงลักษณะคล้ายๆเหมือนทั่วๆไป แต่ว่าไข่เจียวที่นี่มันก็คือเหมือนจะเสิร์ฟจะเสิร์ฟคู่กันกับที่นี่
ค่ะ
แล้วก็เพิ่มความอร่อยอร่อยก็อย่างที่บอกนะครับ
ค่ะ
ถึงจะลดอ่าจะได้ข้าวสวยๆครับนี่โอ้โหลืมเลยจริง
ค่ะ
ๆ นะครับผม
ข้าวไหมคะ?
อ๋อข้าวไหมครับ <laughs> อ๋อข้าวเลยครับ เกรงว่าจะไม่ได้ถ่ายรายการถ้าข้าว <laughs> เอาละนะครับ เราก็ชิมกันแล้วสำหรับสี่อย่างสี่สี่เมนู เอ้ยสามเมนูนะครับ เสิร์ฟคู่หนึ่งเมนูนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าจี๊ดจ๊าดแล้วก็ผมต้องยกเครดิตในเรื่องของความอ่าก็เรียกว่าไม่ประหยัดไม่ประหยัดพวกเครื่องเคาอ่าเครื่องเคียงพวกเครื่องเนี้ยอ่าตรงเนี้ยผมต้อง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 ให้เครดิตเยี่ยมๆเลยจริงๆนะครับเพราะว่ามันจะถึงรสชาติแล้วก็ใครที่ชอบจี๊ดจ๊าดนะครับ
เครื่องเคียงค่ะ เต็มที่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สำหรับที่นี่ถูกปากถูกคอท่านแน่นอนนะครับ สุดท้ายละฝากสักนิดนึงสำหรับใครที่อ่าอยู่แถวนี้นะครับ หรือว่าอ่าอยาก walk in เข้ามาทานบ้างมาล้างรถผ่านตรงนี้บ้างอะไรเงี้ยครับผมอ่าตั้งร้านเนี่ยตั้งอยู่ที่ไหนอะไรยังไงบ้างครับ
ค่ะ เอ่อ ตั้งอยู่ที่ปากทางเข้านิคมอุตสาหกรรมเกตเวย์ซิตี้นะคะ
ครับผมครับผม
เอ่อ ประมาณ สามสิบ เมตร
เข้ามาสามสิบเมตรครับ
ค่ะอยู่ขวามือนะคะ
อยู่ขวามือถ้าถ้ามาจากทาง
ค่ะ ถ้า ถ้ามาจาก เอ่อ
จะเรียกอะไรล่ะ
มันอะไรดี มันเป็นสี่แยก
เป็นสี่แยกนะครับ ก็คือใครที่มาตรงสี่แยกเขาบอกว่าเกตเวย์
ค่ะ สี่แยกเกตเวย์ปุ๊บ ค่ะ ถ้ามาทาง
แล้วก็
ขอ่ามา
มุ่งหน้าเข้าอ่านิคม
เอ่อ ค่ะ
ครับผม
จะอยู่ขวามือนะคะ
ครับ
ตรงตลาดนัดเก่า ตรงข้ามกับตลาดนัดเก่าค่ะ
ครับ ก็คือที่เห็นก็คือจะเห็นก็คือเข้ามาแรกก็จะมี
ก็จะเห็นค่ะ ร้านกาแฟค่ะ
อ่า ครับผม
ธรรมเจริญคาร์แคร์กาแฟสดนะคะ
อือฮึ
แล้วก็เอ่อ
ครับผม
ฝากนิดหนึ่ง ก็คือมีบริการล้างรถนะคะ
ครับผม
ขัดสี เคลือบสี แว็กเงา
ครับผม
อ่า ดูดฝุ่น ล้างอัดฉีดนะคะ
ครับผม
อ่า ใช้บริการได้ราคาเป็นกันเองนะคะ
ครับ ครับผม
แล้วก็เป็นร้านอาหารตามสั่ง
อาหารตามสั่ง
อ่า ค่ะ
ที่มีเมนูแบบนี้
ที่มีเมนูแบบนี้ แล้วก็มีอีกหลากหลายเมนูนะคะประมาณ
ไม่ธรรมดาจริง ครับผม
อ่า ร้อย กว่ารายการอาหารนะคะ
ร้อยกว่ารายการเมนูนะครับ
ค่ะ
ก็บอกว่าแล้วนะครับนะครับ
ค่ะ
พี่จิ๋วของเรานี่นะครับ แม่ครัวนี่ทำเองทุกเมนู
ค่ะทำเองค่ะ
ทำเองทุกเมนูแล้วอย่างนี้
ทำเองเสิร์ฟเองค่ะ
ทำเองเสิร์ฟเองด้วยอย่างนี้ไม่มีเวลาเหรอครับ
ค่ะ ก็ทำด้วยเสิร์ฟด้วย
<chuckles>
ลูกค้าช่วยกันเสิร์ฟด้วย <chuckles>
อ๋อนะครับอ่ะ
ที่ร้านเป็นกันเองนะคะลูกค้ามาก็จะหาน้ำทานเอง
ครับ หาทานเองครับ
ค่ะ อ่า ช่วย บางทีพี่ พี่ทำเสร็จปุ๊บลูกค้าก็
ครับ
จะมาช่วยเสิร์ฟ
ช่วยเสิร์ฟเองด้วยอือหือ
ค่ะ ญี่ปุ่นมาก็จะช่วยเสิร์ฟทานเองเก็บโต๊ะเอง
ครับ อ๋อ อืมก็คือ
ค่ะ น่ารักมากค่ะ
น่ารักมากอ่ะ
ค่ะ
สักนิดนึงใครอยากมานะครับอ่า
ค่ะ
มาไม่ถูกหรือยังไงโทรสอบถามยังไงได้บ้างครับตัวนี้
ค่ะ ก็โทรได้นะคะเอ่อ
ครับ
เบอร์โทรศูนย์
ครับ
แปด สี่ศูนย์เจ็ด
ครับ
เก้า แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด นะคะ
ครับ
เอ่อ เบอร์ออฟฟิศนะคะศูนย์
ครับ
สาม แปด ห้า เจ็ด ห้า เก้า เจ็ด เจ็ด ค่ะ
ครับผมก็วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่จิ๋วนะครับทั้ง
ค่ะ
ช่วงตีท้ายครัวทุกช่วงเลยนะครับรวมถึงอาหาร
ค่ะ
อร่อยอร่อยที่นำมา เสนอกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ใครนะครับที่อยากจะทานก็นี่เลยตามเบอร์ที่บอกนะครับผมวันนี้ขออนุญาตล่ำลากันไปก่อนสำหรับพี่จิ๋วนะครับขอบคุณมากๆสำหรับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เมนูชวนชิมของเราวันนี้ขอบคุณครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาละครับช่วงนี้ช่วงท้ายสุดและสุดท้ายหมดเวล่ำเวลากันแล้วสำหรับผมมิสเตอร์โก้หนุ่มน้อยร่างบางกับเมนูชวนชิมนะครับ ก่อนจากกันไปมีสิ่งดีๆมาบอกกล่าวกันสำหรับนะครับร้านอาหารนะครับผมหรือว่าจะเป็นร้านอาหารทุกประเภทเลยนะครับถ้าคุณอยากให้มิสเตอร์โก้ไปชิมไปลองหรือว่าไปสัมผัสนะครับอาหารของท่านที่ร้านของท่านนะครับยังไงนะครับ อีเมลมาเบอร์นี้หรือว่าโทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับแล้วก็รวมถึงบริษัทนะครับห้างร้านไหนนะครับสนใจให้ เอ็ม เอส เอส Cable ที วี ของเราเป็นสื่อกลางในการนำเสนอสินค้าของท่านสู่ท้องตลาดนะครับเช่นเคยกับเบอร์นี้นะครับผมวันนี้หมดเวลาแล้วโชคดีมีเงินใช้ทุกคนไปแล้วสวัสดีครับ